สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยวจะพาเพื่อนๆไปชมสวนดอกไม้เมืองหนาว บานแล้วที่ระยอง ไปเช็คอินสวนดอกไม้ทั้งสองที่เลยค่ะ ที่แรกคือ Wondrousbloom นิทรรศการมหัศจรรย์พรรณไม้ไล่เฉดสีแบบสเปกตรัม และอีกที่คือ Miracle of Natural ฟาร์มดอกไม้เมืองหนาว แถมจัดแสดงภายในอาคารที่มีอากาศเย็นสบาย เหมือนอยู่เมืองนอกเลย แล้วก็พาไปกินข้าวที่ Crab House Seafood and Cafe Beachfront ติดริมทะเลระยองอีกด้วย ตามไปรับชมในคลิปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตำบลมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง บรรยากาศคือดีร่มรื่นมาก เดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงอาคารพัฒนานิทัศน์ที่จัดแสดง Wondrousbloom พรรณไม้เมืองหนาวและพืชพันธุ์อื่นๆ มีซุ้มดอกไม้สวยๆแบบนี้ให้ได้ถ่ายรูปกันหลายซุ้มเลยนะ เดินขึ้นไปต่อชั้น 2 กันเลยค่ะ ขอแนะนำเพื่อนๆให้จองคิวออนไลน์มาก่อนนะ เพื่อเลือกรอบเวลารับชม โดยสแกน QR code ตามที่ขึ้นให้นี้เลย ที่นี่เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ปิดทุกวันจันทร์ เปิดถึง 31 พฤษภาคม 68 และเข้าชมฟรีค่ะ เข้ามาก็เจอซุ้มดอกไม้อีกแล้ว สวยมาก เดินเข้ามาปุ๊บก็รู้สึกได้ถึงความเย็นสบายนะคะ อุณหภูมิประมาณ 21-25 องศา ตะลึงกับแลนด์มาร์คสวนดอกไม้แห่งใหม่ของจังหวัดระยอง Wondrousbloom นิทรรศการมหัศจรรย์พรรณไม้ไล่เฉดสีแบบสเปกตรัม 7 โซน นำเสนอภายใต้แนวคิด The Blooming Spectrum โดยจะแสดงดอกไม้ไล่ตามเฉดสีสเปกตรัม ให้สีเป็นตัวเล่าเรื่องและความหมายหลากหลายแง่มุม ประกอบไปด้วย Forest Infrared Spectrum โทนสีแดง ไม้ยืนต้นทรงคุณค่าและดอกไม้เมืองร้อน Cascading Spectrum โทนสีส้ม แปลงดอกไม้และเฉดสีและโดมดอกไม้อบแห้ง Fragrance Dome โทนสีเหลือง ดอกไม้กลิ่นหอม Wisdom Dome Edible Flowers โทนสีน้ำเงินหรือฟ้า ดอกไม้กินได้ Wisdom Dome Winter Herb Garden โทนสีม่วง สวนสมุนไพรเมืองหนาว และ Secret Garden สวนลับที่ใช้แสงธรรมชาติสร้างมิติของความงามในช่วงเช้าถึงเที่ยง อุ๊ยอุ๊ยดอกทิวลิปสีเหลืองสวยมากค่ะ ถ้าชอบดอกทิวลิปสีเหลืองนี้ คุณคือคนที่สดใส ร่าเริง สนุกสนาน ถ้าชอบดอกทิวลิปสีส้ม คุณคือคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ และความคิดริเริ่ม ถ้าชอบดอกทิวลิปสีแดง คุณคือคนที่มีความรักที่สมบูรณ์แบบ ถ้าชอบดอกทิวลิปสีม่วง คุณคือคนที่มีความสง่างาม และความมุ่งมั่น ที่ดูเป็นผู้ใหญ่อีกด้วย แต่ถ้าชอบดอกทิวลิปหลากสี หรือทิวลิปที่มีมากกว่าหนึ่งสี คุณคือคนสุดฮอตที่มีความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร และมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ ไหนใครชอบดอกทิวลิปสีอะไร ตรงกับนิสัยของเพื่อนๆไหม เม้นมาบอกกันได้นะคะ นอกจากดอกทิวลิปแล้ว ที่นี่ก็ยังมีดอกไม้อื่นอีกนะ นี่ดอกกุหลาบหลากสี สวยและหอมมากค่ะ ดอกไฮเดรนเยียก็มีนะ สีชมพูสวยหวานมาก ดอกลิลลี่สีส้มสวยสดใสสุดๆไปเลย ลองเดินไปดูมุมอื่นก็มีพันไม้เมืองไทยด้วยนะ และนี่คือโดมดอกไม้อบแห้งไล่เฉดสี สวยสุดตระการตาเลยค่ะ แล้วก็มีพืชผักสมุนไพรอีก นอกจากนี้สามารถออกไปนั่งรถชมวิวสวนสมุนไพรด้านนอกได้อีกด้วยนะ แต่เราไม่ได้พาไปนะคะ แวะมากันนะคะ มาสัมผัสโลกแห่งสีสัน ผ่านพันไม้นานาชนิด ที่จัดแสดงตามเฉดสีของสเปกตรัม ที่นี่ไม่ใช่แค่สวนดอกไม้ธรรมดา แต่คือโลกแห่งความสุข และความทรงจำดีๆค่ะ มาพักเติมความสดชื่นกันที่คาเฟ่อเมซอนและฮารุมิกิเฮาส์ที่มาพร้อมเมนูเครื่องดื่ม และเมนูขนมจากสตรอเบอรี่สดๆ ซึ่งปลูกอย่างทะนุถนอมในโรงเรือนระบบปิด โดยใช้พลังงานความเย็นจาก LNG รับรองฟินสุดๆ แนะนำเมนูนี้เลยฮารุมิกิซิกเนเจอร์ราคา 95 บาท ข้างล่างจะเป็นซอสสตรอเบอรี่ ข้างบนจะเป็นนมปั่นราดด้วยครีมนมสตรอเบอรี่ รสชาติหวานหอม แล้วเราก็สั่งสตรอเบอรี่ soft snow ราคา 95 บาทมาอีกแก้วด้วยนะ นอกจากนี้เขาก็มีตู้กระจกที่โชว์สตรอเบอรี่สายพันธุ์พิเศษอากิฮิเมะและเทนชิจากญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีสายพันธุ์พระราชทาน 80 ด้วยค่ะ เดินออกมาภายนอกอาคารก็จะพบกับร้านค้าขายเครื่องดื่มและของกินเล่นมากมาย หิวแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันที่ร้าน Crab House Seafood and Cafe Beachfront ร้านอยู่ที่อำเภอบ้านฉางติดริมทะเลระยอง บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย นั่งชมวิวทะเลคือดีต่อใจสุดๆ อาหารก็อร่อย ราคาไม่แพง เราสั่งปลากระพงทอดน้ำปลา เนื้อปลากรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยน้ำปลาหวานเค็ม แล้วก็มีน้ำราดมาให้ด้วย ส่วนหมูกรอบคั่วพริกเกลือก็อร่อยนะ ปลาต้มยำกุ้งแม่น้ำน้ำข้น รสชาติเข้มข้นสะใจมากค่ะ
Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay
ที่ร้านเขาก็มีโซนคาเฟ่ขายไอศครีมด้วยนะ มีมุมนั่งชิงช้าเล่นและมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมเลย ตอนนี้ร่างกายต้องการทะเลทะเล ไปเดินรับวิตามินซีกัน ซีที่แปลว่าทะเล นะ
On my palm, Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
ไปกันต่อที่ Flora Exhibition Hall อาคารนิทรรศน์พันธุ์พฤกษา PTT LNG ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ ด้านในอาคารจัดแสดง Miracle of Natural ฟาร์มดอกไม้เมืองหนาว ที่มีดอกทิวลิป สีสันสดใสสุดแสนอลังการ ที่บานพร้อมกันมากกว่า 50,000 ดอก สวยงามราวกับหลุดออกมาจากนิทาน บอกเลยว่าดีต่อใจสุดๆ หันไปทางไหนก็ต้องยิ้มกว้าง ดอกทิวลิปเปรียบเสมือนผู้หญิงที่เติบโตจากความรักและความแข็งแกร่ง ที่ก้าวข้ามผ่านความหนาวเย็น เพื่อเบ่งบานและมีความงามเฉพาะตัว ถ้าชอบดอกทิวลิปสีชมพู คุณคือคนที่แสนหวาน อ่อนโยน และจิตใจดีมากค่ะ นอกจากดอกทิวลิปแล้วก็ยังมีดอกไม้เมืองหนาวอื่นๆ ที่คอยสลับสับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลจึงเป็นเสน่ห์ดึงดูดทำให้ตื่นเต้นกับความงามตรงหน้า แดฟโฟดิล ดอกไม้ที่เปลี่ยนไปด้วยความหมาย เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง การเริ่มต้นใหม่ ความสดใสหลังความเหน็บหนาว มองแล้วเหมือนเห็นชีวิตใหม่ที่สดใสขึ้นอีกครั้งค่ะ สายชิล สายถ่ายรูปคนรักดอกไม้ที่หลงใหลในธรรมชาติ ชื่นชอบดอกไม้เมืองหนาวหลากสีสัน ที่สวยตื่นตาตื่นใจแบบนี้ ต้องตามมา Check in กันนะ บอกเลยว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เลือกเก็บภาพความประทับใจได้ไม่รู้เบื่อเลย นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้อีกด้วย เพราะอากาศที่นี่เย็นสบายมากๆ 17 องศาค่ะ สนใจอยากมาเที่ยวงาน Miracle of Natural สามารถเข้าชมได้วันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่เวลา 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 4 โมงครึ่ง ปิดวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เข้าชมฟรีนะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Miracle of Natural ค่ะ แนะนำเลยค่ะ แวะมาเที่ยวชมสวนดอกไม้ทั้งสองที่ที่จังหวัดระยอง แล้วก็อย่าลืมเช็ควันเวลาเปิดปิดกันด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง เช็คอินที่เที่ยว และสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเช็คอินที่เที่ยวได้อีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ